เริ่มต้นที่ทุ่งกว้างท่ามกลางหุบเขาที่รายล้อมไปด้วยทุ่งหญ้าเหล่าทหารม้าฝีมือดีกำลังมุ่งหน้าตรงดิ่งไปที่ถ้ำลึกลับแห่งหนึ่ง ผู้นำระดับราชาออกคำสั่งค้นหาและจู่โจมปีศาจร้ายระดับตำนานในถิ่นที่ยากเกินการจะควบคุม ระหว่างนั้นเองเสียงคำรามภายในถ้ำก็ดังขึ้นเหล่าทหารที่กำลังจะจู่โจมจึงทำทีเป็นตั้งรับ ในแถวแรกสร้างความเสียหายต่อหน้าพระราชานักรบและเหล่าทหารที่หลงเหลือก่อนจะพบกับเปลวเพลิงที่พวยพุ่งมุ่งสู่ตรงกลางแนวทหารอย่างน่ายำเกรงเหล่าทหารที่เหลือน้อยถูกโฉบฉุดหลุดลอยขึ้นไปอย่างง่ายดายก่อนจะสิ้นสุดจุดหมายเมื่อมีเพียงราชาผู้สวมเกราะกับคมดาบ หนึ่งเดียวที่ยังคงมีลมหายใจอยู่ สถานการณ์บ่งบอกถึงความปราชัยในครั้งนี้ได้อย่างชัดเจนพร้อมกับการปรากฏตัวของสัตว์ในตำนานที่กำลังปกป้องถิ่นฐานของตัวเองได้อย่างไม่ยากเย็นเรื่องราวของเอโรดีหญิงผู้มาดมั่นผู้รักในวิถีชนบท หญิงแกร่งผู้ทำได้ทุกอย่างที่ชาวไร่หรือชาวนาจะสามารถใช้แรงงานในการดำรงชีวิต เช่นการผ่าฟืนเพื่อเป็นเชื้อเพลิงในการประกอบอาหารมีน้องสาวที่คอยช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆระหว่างนั้นเองก็มีรถม้าคันหนึ่งผ่านมามุ่งหน้าตรงไปยังที่ปราสาททั้งสองจึงรีบห่อฟืนแล้วเก็บขวานกลับเมืองเพื่อหาเหตุผลจากรถม้าในทันทีเมื่อมาถึงห้องโถงก็พบว่าพ่อและแม่กำลังพูดคุยกับแขกผู้มาเยือนแล้วมองมาที่เธอ ที่แท้จริงแล้วเอโรดีคือเจ้าหญิงของพระราชาผู้ยากไร้ในปราสาทที่กำลังขาดแคลนทรัพย์สินและเงินทองแขกผู้มาเยือนคือทูตผู้ต้องการเจรจาพร้อมกับเอกสารลับบางอย่างเมื่อทำการเปิดเอกสารออกเนื้อหาบ่งบอกถึงจุดประสงค์เพื่อค้นหาเจ้าหญิงมาแต่งงานกับเจ้าชายที่เมืองของพวกเขา เพื่อแลกกับสมบัติพัสถานในการฟื้นฟูเมืองที่ยากจนเจ้าหญิงเอโรดีไม่ได้ยินดีกับข่าวนี้มากนักแต่พ่อผู้เป็นกษัตริย์ได้ขอร้องและบอกถึงเหตุผลและประโยชน์ของชาวเมืองจะดีขึ้นหากตอบตกลงอภิเษกกับเจ้าชายรูปงามและมั่งคั่งยังไงก็แล้วแต่ เจ้าหญิงเอโรดีไม่ได้เห็นด้วยกับการเชิญชวนในครั้งนี้เท่าไหร่นักแต่ด้วยหน้าที่และราษฎรนั้นต้องมาก่อนการเดินทางข้ามผ่านท้องทะเลจึงเริ่มบังเกิดขึ้นเพื่อตอบรับคำเชิญของวิถีต่างเมืองระหว่างทางท่ามกลางสายหมอกก่อนถึงเมืองที่เจ้าชายอยู่เอโรดีกับน้องสาวสังเกตเห็นบางอย่างมีแสงไฟที่ทะลุฝ่าผ่านสายหมอกเจิดจ้าออกมาอย่างเห็นได้ชัดก็เผยให้เห็นท่าเรือของเจ้าชายอยู่ตรงหน้ากลางสายน้ำท่ามกลางหุบเขาอันเขียวขจี เอโรดีหวั่นใจเล็กน้อยก่อนจะสูดลมหายใจเพื่อทำความพร้อมกับการพบหน้าผู้คนต่างเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขอเชิญพบกับการเอาชีวิตรอดในมุมโบราณบนพื้นน้ำและลำธารท่ามกลางท้องฟ้าสีสดใสในสปอยภาพยนตร์เรื่อง เดมเซลเจ้าหญิงซ่อนมังกรเพลิงเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เมื่อเหล่าเจ้าหญิงเอโรดี้มาถึง ฝั่งเจ้าชายก็ออกมาต้อนรับอย่างสมเกียรติ บ้านเมืองนั้นงดงามเกินกว่าที่จะคาดคิดเอาไว้มาก สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแม่เลี้ยง ผู้ซึ่งไม่ได้มาจากชนชั้นที่สูงศักดิ์เป็นอย่างมาก แต่พ่อบ้านได้แจ้งถึงการมาถึงของเจ้าหญิงให้กับเหล่าราชินีและเจ้าชายให้ได้ทราบกันแล้ว พร้อมกับทำห้องรับรอง และที่พักเตรียมเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อย ภายในและภายนอกของปราสาทเต็มไปด้วยทองคำและความงดงามของแผ่นหิน และลวดลายการสลักประตูที่เต็มไปด้วยรายละเอียด สู่ห้องที่พร้อมจะให้ชำระกาย หรืออาหารที่ทำเอาไว้บริการเมื่อเวลาหิว ก่อนจะแจ้งว่าจะพาไปพบเจ้าชายเฮนรี่ในรุ่งเช้า ระหว่างที่กำลังชมวิวทิวทัศน์อยู่ตรงระเบียงด้านนอก เอโรดี้ก็หันไปสบตากับผู้หญิงผู้งดงามคนหนึ่งในชุดนอนของอีกฟากทั้งสองยิ้มให้กันอย่างไมตรี เอโรดี้คิดว่าคงเป็นน้องสาวของเจ้าชายในปราสาทแห่งนี้ ก่อนจะแยกย้ายกันเข้านอน วันต่อมาเอโรดี้ได้พบกับราชินี ราชาและเจ้าชาย เผยให้เห็นใบหน้าของทั้งสองฝ่ายซึ่งต่างก็ยินดี ราชินีชื่นชมในความงามของเจ้าหญิงก่อนกลับไป ส่วนเจ้าชายก็พึงพอใจในรูปโฉมของเจ้าหญิงไม่น้อย จากนั้นทั้งสองก็ได้ออกไปทำความรู้จัก ตามคำแนะนำของราชินี ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเข้าใจ ท่ามกลางสวนที่ตกแต่งไว้รอบๆอาณาบริเวณของพระราชวัง เจ้าหญิงนั้นแอบกระซิบกับเจ้าชายว่านางเห็นม้าสวยๆที่บริเวณคอกม้า เจ้าชายพูดออกมาทันทีว่าเอโรดี้นั้นอยากขี่ม้าเล่นออกไปนอกเมืองใช่หรือไม่ จึงตอบรับพาไปทันที ทั้งสองเข้ากันได้ดีบนหลังม้า สร้างความประทับใจไม่น้อยจนเจ้าชายรู้สึกดีกับเจ้าหญิงเอามากๆ ตัดภาพมาที่ฝั่งราชาผู้ขัดสนพ่อของเจ้าหญิงเอโรดี้เปิดประตูออกมาจากห้องประชุมท่ามกลางความแคลงใจของแม่เลี้ยงที่ไม่ได้เข้าไปร่วมประชุมด้วย เพราะยศถาบรรดาศักดิ์นั้นไม่เป็นที่ปลาบปลื้มของราชินีแม่ของเจ้าชาย ใบหน้าของราชาผู้ขัดสนนั้นเต็มไปด้วยความกังวลแต่ก็ไม่ได้บอกอะไรกับแม่เลี้ยงที่คอยถามถึงเหตุผล ของการแสดงสีหน้าแบบนั้น นอกจากจะแจ้งแม่เลี้ยงของเจ้าหญิงว่าการเจรจาก่อนการอภิเษกนั้นเป็นไปได้ด้วยดี ด้านฝั่งราชินีแม่ของเจ้าชายกำลังรับสั่งให้บ่าวเปลี่ยนดอกไม้เก่าแทนที่ด้วยดอกไม้สดรอบๆแท่นขอบระเบียงของน้ำพุ ระหว่างนั้นแม่เลี้ยงก็เข้ามาทักทายราชินีแม่ของเจ้าชายอย่างเป็นมิตร แต่กลับถูกราชินีดูถูก เพราะฐานะที่ต่ำต้อยว่าเธอได้ไต่เต้ามาจากลูกของคนทำเชือกจนได้มาอยู่ข้างกายของพระราชาไม่ควรมายืนเสวนากับราชินีตามสายเลือดแท้แบบเธอ พร้อมกับบอกแม่เลี้ยงว่า เธอต้องการเพียงเจ้าหญิงเอโรดี้ไม่ใช่คนอื่นนอกเหนือจากนี้ สร้างความเสียใจให้กับแม่เลี้ยงจนพูดไม่ออก เมื่อแม่เลี้ยงเริ่มไม่สบายใจ พร้อมกับมองเห็นเจตนาบางอย่างของราชินีแม่ของเจ้าชายแล้ว จึงรีบมาแจ้งความเคลือบแคลงสงสัยให้กับเอโรดี้ในทันที ระหว่างที่กำลังอธิบายเหตุผลอยู่ เพื่อทำการจะยกเลิกการอภิเษกอยู่นั้น ราชาผู้ขัดสนก็เข้ามาเยี่ยมลูกสาวพอดี การเตือนในครั้งนี้เสี่ยงเกินไปที่จะให้ราชาผู้ขัดสนได้รับรู้ แม่เลี้ยงจึงมองผ่านและหยุดคำที่จะพูด ก่อนจะแยกย้ายกันไปนอน วันต่อมาที่มหาปราสาทของเจ้าชาย เหล่าคนรับใช้กำลังจัดองค์ทรงเครื่องให้กับว่าที่เจ้าสาวอย่างรู้งาน พร้อมกับชุดอลังการตามขนบธรรมเนียมที่ปฏิบัติตามกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ทั้งกระโปรงสุ่มผ้าทับซ้อนตามด้วยคอเซ็ตรัดเอวหรือแม้กระทั่งแท่งดามอกเพื่อจัดทรงและเข้ารูป จากนั้นก็เริ่มพิธีอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าชายกับเจ้าหญิงบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหรูหราก่อนจะมีม้าสีทองมารองรับทั้งสองไปทำพิธีต่อตามประเพณีของฝั่งเจ้าชายกับเหล่าราชวงศ์รถม้าเดินทางพาทั้งสองขึ้นไปยังบนเนินเขาจากนั้นก็เดินเท้าไปยังประตูถ้ำที่ทอดยาวดูลึกลับอย่างน่าค้นหาด้านในมีกลีบกุหลาบโปรยปรายอยู่บนพื้นพร้อมกับเหล่าผู้ให้การต้อนรับในชุดหน้ากากแฟนซีสร้างความประทับใจให้กับเจ้าหญิงเอโรดีจนต้องส่งสายตาไปยังเจ้าชายด้วยความสงสัยเหล่าผู้ต้อนรับจ้องมองมาที่ทั้งสองด้วยท่าทีนิ่งเงียบก่อนราชินีแม่ของเจ้าชายจะชี้แจงเหตุผลที่จะต้องพาเจ้าหญิงมาที่นี่นางแจ้งว่านี่คือประเพณีของอาณาจักรซึ่งทำการสืบต่อกันมาอย่างช้านานเพื่อปกป้องผู้คนในเมืองกับการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่าจากนั้นจึงยื่นเหรียญทองเหรียญหนึ่งให้กับเจ้าหญิงเพื่อใช้เข้าร่วมกับเหล่าสตรีในการทำพิธีในวันนี้เพื่อปกป้องเหล่าอาณาจักรไปด้วยกันจากนั้นราชินีแม่ของเจ้าชายก็เริ่มทำพิธีการเริ่มจากการทำสัญลักษณ์ที่ฝ่ามือของทั้งสองแล้วจับมือผนึกเลือดเข้าด้วยกัน ในระหว่างที่พิธีการกำลังดำเนินไปนั้นก็มาถึงขั้นตอนในการโยนเหรียญลงไปในบ่อใต้ธรณีที่เป็นหลุมลึกอยู่เบื้องล่างเจ้าชายหันมายิ้มให้เจ้าหญิงและอุ้มขึ้นก่อนจะบอกให้เธอหลับตาลงเพื่อจุมพิตเจ้าหญิงก็เชื่อใจหลับตาให้เพื่อคนรักแต่แล้วเจ้าชายกลับโยนร่างของเธอลงไปยังหลุมใต้ธรณีจนหายวับไปในเงามืด เจ้าหญิงฟื้นขึ้นมาในถ้ำที่มืดมนมีเพียงต้นไม้แห้งๆและโขดหินประปรายอยู่รายรอบเธอตะโกนขอความช่วยเหลืออย่างสุดเสียงกลับหลงเหลือเพียงแต่ความเงียบจากที่ที่เธอตกลงมาเสียงตะโกนก้องกังวานจนทั่วบริเวณอาณาเขตภายในถ้ำจนปลุกให้สิ่งมีชีวิตที่หลับไหลอยู่อย่างยาวนานนั้นได้ตื่นขึ้น เจ้าหญิงเอโรดีแผดเสียงด้วยความโกรธเพราะรู้ตัวแล้วว่าโดนหลอกก่อนจะหาหนทางเพื่อจะออกจากถ้ำแห่งนี้การปีนป่ายนั้นเป็นไปอย่างยากลำบากก่อนจะเหลือบไปเห็นเครื่องประดับต่างๆตามพื้นและซอกหินอยู่เป็นระยะมงกุฎและของเหล่านี้ไม่ใช่ของที่เธอมีในตอนนี้เธอรู้ตัวแล้วว่าเธอคือเครื่องสังเวยที่ถูกนำมาบูชาจากราชวงศ์ที่หลอกลวงระหว่างนั้นมีแสงไฟประหลาดกระพริบอยู่ตรงปากถ้ำด้านในเหมือนทักทายเธอเจ้าหญิงจึงเข้าไปสำรวจตรวจดูก่อนจะพบเข้ากับนกตัวน้อยที่กำลังติดไฟไปทั่วตัวจนเธอต้องรีบดับแต่ก็สายไปแล้วท่ามกลางลานหินงอกและหินย้อยในถ้ำที่มืดมนฝูงนกที่มีไฟติดไปทั่วตัวทั้งฝูงกำลังบินหนีออกมาจนกลางถ้ำเต็มไปด้วยแสงสว่างอย่างน่าฉงนเจ้าหญิงได้แต่มองนิ่งอึ้งกับภาพตรงหน้าก่อนจะได้ยินเสียงคำรามไกลๆกำลังใกล้เข้ามาที่ตัวเธอสัตว์ร้ายเพศเมียถามชื่อของเธอเพื่อหวังคำตอบอย่างจริงจังเจ้าหญิงจึงตอบว่าเธอคือเอโรดีทั้งสองคุยกันจนสรุปได้ว่าปีศาจร้ายนั้นโกรธแค้นสายเลือดของเธอก่อนจะยื่นข้อเสนอให้เธอวิ่งหนีเจ้าหญิงผู้หวาดกลัวจึงไม่รอช้าก้าวขายกกระโปรงวิ่งฝ่าพื้นหินหลบเปลวเพลิงที่กำลังพวยพุ่งออกมาอย่างสุดกำลังปีศาจร้ายตัวใหญ่นั้นพ่นไฟไปทั่วห้องเจ้าหญิงตัวเล็กจึงฉวยโอกาสหลบเข้าไปในเส้นทางที่แคบเพื่อหลบหนี ระหว่างทางก็พบกับเจ้าหญิงองค์อื่นๆที่สิ้นแล้วหนึ่งในนั้นเธอจำได้ว่าเคยพบกันตอนชมวิวที่ปราสาทก่อนงานแต่งเสียงคำรามนั้นยังคงเข้าใกล้มาเรื่อยๆสัญชาตญาณการเอาตัวรอดจึงนำพาให้เจ้าหญิงวิ่งเข้าไปในที่แคบแต่ด้วยโครงสุ่มชุดกระโปรงนั้นดันไปติดกับปากถ้ำปีศาจร้ายนั้นยังคงไม่ลดละที่จะพ่นไฟในระลอกที่สองเจ้าหญิงสัมผัสได้ถึงอันตรายจากเปลวไฟที่กำลังใกล้เข้ามาจึงยืดขาสุดแรงให้โครงหลุดจนหนีพ้นออกมาอย่างหวุดหวิดแต่ก็ได้ของแถมมาจากการหนีตายเฮือกสุดท้ายตรงหน้าแข้งจนต้องร้องโหยหวนออกมาอย่างเจ็บปวดปีศาจร้ายได้ยินเสียงแผดร้องจึงถามด้วยความชื่นชมที่ยังรอดมาได้เพราะก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีเจ้าหญิงองค์ไหนอยู่ได้นานขนาดนี้มาก่อน แล้วเจ้าปีศาจร้ายก็หายไปบาดแผลนั้นค่อนข้างรุนแรงแม้ไกลหัวใจเจ้าหญิงจึงดึงโครงเหล็กดามหน้าอกที่คนใช้เคยเสียบเอาไว้มาใช้ประโยชน์ด้วยการฝนให้คมก่อนจะตัดเศษชุดออกมาเพื่อทำแผลท่ามกลางความเจ็บปวดและสิ้นหวังไร้ทางสู้นั้นเจ้าหญิงพร่ำบ่นคิดถึงแม่ผู้ให้กำเนิดอย่างอาลัยเธอคิดว่าถ้าแม่ไม่จากไปคงจะอยากให้เธอนั้นยืนหยัดสู้ไม่ใช่ยอมแพ้แบบนี้ด้วยแรงฮึดจากนั้นเจ้าหญิงได้ใช้ก้อนอะไรบางอย่างที่น้องสาวพกเอาไว้ให้ไปจุดไฟที่มังกรพ่นทิ้งไว้แล้วใช้เป็นเครื่องตะเกียงชนิดใหม่ส่องเพื่อนำทางในความมืดเส้นทางหลบหนีนั้นแคบและสลับซับซ้อนจนชุดที่เธอสวมค่อยๆขาดสะบั้นแสงไฟก็เริ่มริบหรี่จนต้องคลำหาเส้นทางอย่างยากลำบากแต่แล้วแสงสีฟ้าได้นำพาเธอเดินตามไปและพบกับสัตว์ชนิดใหม่บนผนังถ้ำตัวใสๆสีฟ้าคล้ายหนอนหรือปลิงเจ้าหญิงก็เห็นประโยชน์ในการสร้างแสงสว่างจึงฉีกเสื้อตรงแขนทำเป็นถุงแล้วจับเหล่าตัวน้อยมารวมกันกลายเป็นตะเกียงผ้าระหว่างนั้นเจ้าหญิงพบเข้ากับแหล่งน้ำภายในถ้ำใกล้ๆแต่รสชาติและรูปแบบนั้นเหมือนน้ำขังและของเสียจึงไม่สามารถดื่มได้แต่เมื่อเงยหน้าก็พบกับต้นกำเนิดของหยดน้ำจากด้านบนซึ่งน่าจะใช้ดื่มได้เจ้าหญิงจึงเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่ออ้าปากรองรับไว้ให้ดับกระหายไปทีละนิดทีละนิดเจ้าหญิงดื่มน้ำอย่างใจเย็นระหว่างนั้นเองมีเงาดำๆขนาดใหญ่ใกล้เข้ามาพร้อมกับน้ำแข็งตรงหน้าเกิดการละลายจนน้ำไหลหยดอย่างรวดเร็วขึ้นเรื่อยๆแสงไฟสีฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเจ้าหญิงเริ่มรับรู้ได้ถึงอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามามันคือเปลวไฟจากสัตว์ร้ายที่ได้กลิ่นเธอจากด้านล่างของแหล่งน้ำนั่นเองเจ้าหญิงวิ่งหนีด้วยความตกใจอีกครั้งก่อนจะมุดเข้าไปที่แคบเพื่อทิ้งระยะจากสัตว์ร้ายตัวใหญ่เมื่อสัตว์ร้ายรู้ว่าตามเข้าไปที่แคบไม่ได้จึงหายไปแล้วทิ้งไว้ให้เจ้าหญิงได้เห็นพื้นที่แห่งใหม่ที่หนีลงมาตรงนี้มีตัวอักษรที่เหล่าเจ้าหญิงคนก่อนได้เขียนฝากเอาไว้พร้อมกับเสื้อผ้าและซากเก่าๆอยู่เป็นจุดตามช่องผนังชื่อเจ้าหญิงที่ถูกขีดเขียนบนถ้ำบ่งบอกถึงการมาอย่างไม่เต็มใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่นี่เมื่อได้ที่หลบซ่อนตัวและเหมือนจะปลอดภัยแล้วเจ้าหญิงก็นอนพักท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นภายในถ้ำโดยท่าทีที่ตัวสั่นงันงกเพียงลำพัง ขณะที่กำลังเคลิ้มหลับนั้นก็เห็นเข้ากับวิญญาณเจ้าหญิงองค์หนึ่งที่กำลังทำท่าหลบซ่อนอยู่บางคนสวดภาวนาบางคนใช้เวลาเขียนบางอย่างบนผนังหรือบางคนสนใจกับแผลเก่าและนั่งรอคนมาช่วยอย่างไร้ความหวังก่อนจะขีดเขียนชื่อตัวเองทิ้งไว้แล้วหายลับไปจากโลกเพราะภายในถ้ำแห่งนี้ทุกอย่างคือความฝันที่แทรกเข้ามาในสมองระหว่างที่เธอนอนหลับก่อนจะพบว่าแผลของเธอกำลังถูกเหล่าหนอนเรืองแสงจู่โจมไปที่หน้าแข้งอยู่ทั่วทั้งแผลเจ้าหญิงรีบแก้ผ้าพันแผลแล้วรีบหยิบแยกเหล่าหนอนแสงไฟออกกลับกลายเป็นว่าแท้จริงแล้วเหล่าหนอนนั้นกำลังรักษาสมานแผลให้ดีขึ้นมานั่นเองเจ้าหญิงนึกบางอย่างออกขึ้นมาในทันทีก่อนจะหยิบเจ้าตัวจ้อยช่วยพยาบาลรอยแผลที่แขนให้กลับมาดีดังเดิมตรงผนังถ้ำมีร่องรอยขีดเขียนจากเจ้าหญิงองค์หนึ่งเมื่อเข้าไปดูใกล้ๆก็พบว่าแท้จริงแล้วคือแผนที่ของถ้ำทั้งหมดที่เจ้าหญิงองค์เก่าถ่ายทอดออกมานั่นเองซึ่งรายละเอียดนั้นถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจนจนไม่ยากเกินไปสำหรับเจ้าหญิงเอโลดี้ในเวลาคับขันแบบนี้ทุกๆพื้นที่บนลายลักษณะของการขีดเขียนเชื่อมโยงกับประสบการณ์ที่ผ่านมาขององค์หญิงได้อย่างสอดคล้องกับทุกเหตุการณ์ที่เคยผ่านตาระหว่างการเดินทางหลบหนีปีศาจร้ายตัวใหญ่รวมถึงจุดอาศัยของเหล่าหนอนที่สามารถเปล่งแสงแทนไฟฉายให้สว่างจนนำทางให้เจ้าหญิงรอดชีวิตมาจนถึงที่นี่นั่นเองเจ้าหญิงพยายามศึกษาแผนที่เพื่อหาทางออกไปจากที่นี่ก่อนจะพบกับจุดสุดท้ายที่สามารถปีนจนออกไปถึงบริเวณที่สามารถมองเห็นดวงอาทิตย์และท้องฟ้าได้ซึ่งต้องผ่านดงของหินคริสตัลที่แหลมคมซะก่อนเห็นดังนั้นแล้วเจ้าหญิงถึงกับไม่รอช้าเตรียมจัดแจงชุดอภิเษกที่ได้มาให้สั้นลงก่อนจะดัดแปลงเพิ่มให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวเพื่อมุ่งสู่จุดหมายที่ตั้งใจแล้วสลักชื่อฝากเอาไว้เพื่อตัวเองนั้นไม่สามารถรอดออกไปได้การเอาชีวิตรอดในเส้นทางใหม่จึงบังเกิดขึ้นระหว่างทางความมืดมิดยังคงตามติดอยู่เช่นเคยจนกระทั่งมาถึงบริเวณที่เต็มไปด้วยคริสตัลตามที่แผนที่ได้บอกเอาไว้แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นไปเส้นทางนั้นก็เต็มไปด้วยดงคริสตัลหลายขนาดที่กำลังรอการทดสอบความกล้าของผู้มาเยือนรอบๆบริเวณนั้นมีเครื่องประดับหลากหลายให้เลือกในยามนี้คงไม่มีอะไรเหมาะเท่ากับมงกุฎเก่าที่สามารถใช้แทนอุปกรณ์เสริมในการช่วยปีนเขา ความหวังเริ่มกลับเข้ามาอีกครั้งก่อนเธอจะเริ่มฉีกผ้าออกแล้วทำเป็นที่รองมือและรองเท้าเพื่อปีนฝ่าดงหนามอันแหลมคมนี้ไปให้จงได้เจ้าหญิงใช้มงกุฎที่พบทำเป็นบ่วงเพื่อเพิ่มการยึดเกี่ยวอย่างมั่นคงก่อนจะปีนขึ้นไปอย่างมุ่งมั่นและไม่รู้เลยว่าเจ้าตัวร้ายนั้นกำลังอ้าปากรออยู่ด้านล่าง หากเธอพลาดตกลงมาว่าแล้วก็เกิดรอยร้าวบนคริสตัลก้อนหนึ่งระหว่างที่ปีนอยู่เธอหลุดลงไปจนเจ้าปีศาจร้ายอ้าปากรอด้วยดวงตาที่ดีใจจนม่านตาเบิกกว้างแต่องค์หญิงยังคงแข็งใจใช้มงกุฎยึดคริสตัลก้อนใหม่มาได้อย่างหวุดหวิดอีกครั้งห้อยต่องแต่งอยู่บนความเป็นและความตายก่อนจะฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งและค่อยๆปีนขึ้นไปจนสุดทาง สายลมจากช่องแคบรอคอยและเรียกเธอจนเธอยิ้มก่อนจะพุ่งตัวออกไปด้วยความดีใจเป็นที่สุดแต่เมื่อไปถึงกลับพบว่าหนทางข้างหน้านั้นสูงชันไร้หนทางที่จะปีนหนีลงไปได้ด้านล่างเป็นหุบเหวลึกเมื่อก้มลงมองทิวทัศน์มองไปไกลๆก็เห็นจุดหมายที่ห่างไกลไร้ทางที่จะไปถึงได้ความหวังที่เคยมีจึงจบสิ้นพร้อมกับน้ำตาแห่งความโศกเศร้าก็บังเกิดด้วยความช้ำใจอีกครั้งก่อนจะนั่งหมดอาลัยอย่างไร้หนทางระหว่างนั้นเองเสียงม้าก็ลอยตามลมมาจากระยะไกลความหวังริบหรี่จึงหายไปแทนที่ด้วยเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือไปยังเหล่าคนขี่ม้าที่กำลังผ่านมา ทันใดนั้นเองปีศาจร้ายก็พุ่งตามเสียงตะโกนจากท้องฟ้าตรงมาที่เจ้าหญิงอย่างรวดเร็วจนเจ้าหญิงต้องหวนย้อนกลับไปยังเส้นทางเดิมอีกครั้งด้านกลุ่มคนขี่ม้าแท้จริงแล้วคือเหล่าทหารของราชาผู้ยากไร้ที่กลับมาตามเธออีกครั้งนำทีมด้วยผู้นำทางและราชาผู้ยากไร้พร้อมกับชุดเกราะกับคมดาบจำนวนเพียงแค่ไม่กี่คนเสียงตะโกนเรียกหาเจ้าหญิงดังไปทั่วทั้งถ้ำจนเจ้าปีศาจร้ายเลิกสนใจเจ้าหญิงในทันทีด้านเจ้าหญิงก็รีบวิ่งตามไปตามเสียงตะโกนจากกลุ่มของพ่อจนพบเส้นทางใหม่ที่มีซากไข่บางอย่างตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางห้องมันคือซากไข่ลูกมังกรที่ไร้ลมหายใจที่รายล้อมไปด้วยสมบัติทองคำและเครื่องประดับจากเหล่าเชื้อพระวงศ์นั่นเองเจ้าหญิงรับรู้ได้ทันทีเมื่อเริ่มคิดประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้เห็นภาพย้อนไปถึงตอนที่เหล่าทหารและพระราชาบุกมาที่ถ้ำในครั้งแรกเพื่อตามล่าเผ่าพันธุ์มังกรที่ถูกเรียกว่าสัตว์ร้ายลูกมังกรทั้งสามถูกกำจัดจากคำสั่งพระราชาเมื่อแม่มังกรนั้นพลั้งเผลออย่างไร้ปราณีเมื่อแม่มังกรมาถึงจึงแผดเผาเหล่าทหารและข่มขู่ราชาองค์นั้นให้มอบเหล่าธิดามาเป็นเครื่องสังเวย จนกลายเป็นคำสาปที่เต็มไปด้วยความแค้นระหว่างมังกรกับชาวเมืองที่ติดค้างสัญญาเพื่อปกป้องการสูญสิ้นของเหล่าราชาและเหล่าราชวงศ์มาจนถึงปัจจุบันด้วยเหตุนี้เหล่าราชินีและเจ้าชายจึงหลอก ราชาผู้ยากไร้กับเจ้าหญิงให้แต่งงานกับเจ้าชายจนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องสังเวยบุตรธิดาให้กับมังกรนั่นเอง เหล่าทหารและราชาผู้ยากไร้ที่กำลังสำรวจและค้นหาเจ้าหญิงเอโลดี้อยู่นั้นพบกับเศษชิ้นส่วนชุดเกราะตกกระจัดกระจายในรูปแบบที่น่ากังวลด้านเจ้าหญิงเดินมาจนถึงจุดที่สามารถมองเห็นกลุ่มทหารแล้วแต่ก็ไม่สามารถตะโกนหรือส่งเสียงทัดทานเหล่าทหารด้านล่างได้เพราะเกรงว่ามังกรจะรู้ที่อยู่ของเธอนั่นเอง ราชาผู้เป็นพ่อยังคงตามหาลูกสาวอย่างจริงจังแม้คนนำทางจะเตือนถึงอันตรายแต่ราชานั้นหาฟังไม่ระหว่างนั้นเองทหารคนหนึ่งก็ถูกโฉบจากมังกรอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวพร้อมกับเสียงหวาดกลัวกับการเปิดตัวเผชิญหน้ากับเหล่าทหารอย่างชัดเจนก่อนทั้งสองจะถูกกำจัดจนเหลือแต่ราชาผู้เป็นพ่อยืนประจันหน้า การต่อสู้นั้นแทบไม่ต้องคาดเดาราชานั้นถูกหิ้วด้วยหางเหมือนกับของเล่นชิ้นเล็กๆท่ามกลางสายตาของเจ้าหญิงมังกรนั้นอยากจับเจ้าหญิงให้ได้แต่หาตัวไม่เจอจึงบีบคั้นให้ราชาเรียกเจ้าสาวมาแสดงตัวที่นี่แต่ราชานั้นรู้สึกผิดกับลูกสาวและไม่ยอมที่จะเรียกลูกสาวมาตามคำขอและคำสั่งของมังกร มังกรจึงทำร้ายราชาจนเจ้าหญิงหลุดกรีดเสียงออกมามังกรได้ยินเข้า จึงหยุดแล้วเปลี่ยนเป้าหมายไปค้นหาเจ้าหญิงแทน เป็นความโชคดีของเรื่องขนาด มังกรนั้นตัวใหญ่ แต่เจ้าหญิงนั้นตัวเล็ก การซ่อนจึงทำได้ง่ายกว่าการพบเจอ ระหว่างนั้นการย่างก้าวของคนนำทางทำให้พื้นที่แตกนั้นเกิดเสียง มังกรจึงบินตามเสียงของผู้นำทางไปที่อื่นแทน เมื่อมังกรบินไป ลูกและพ่อจึงได้ปรับความเข้าใจกัน ก่อนจะสิ้นใจนั้นพ่อบอกลูกสาวให้ใช้เชือกที่เหล่าทหารและราชาผูกเอาไว้ไต่หนีไปได้ เมื่อไต่เชือกได้เพียงแค่ครึ่งทาง คนนำทางก็ถูกจับได้ มังกรจึงสังหารแล้วรีบบินไปจัดการเจ้าหญิงต่อ แต่ก็รอดจากเปลวไฟไปได้อย่างหวุดหวิด เมื่อถึงชั้นบน วิ่งไปจนถึงปากถ้ำเจ้าหญิงก็รีบควบม้าขาวกลับวังสุดฝีเท้า มังกรก็รีบบินตามมาทันที แต่ไหวพริบของเจ้าหญิงนั้นดี จึงทิ้งม้าเป็นตัวล่อ และหลบใต้กองหิน เมื่อมังกรมาถึงก็หาไม่เจอ โกรธเกรี้ยวจนพ่นไฟไปทั่วอาณาบริเวณ เพราะจับเจ้าหญิงไม่ได้ สร้างความไม่พอใจให้กับราชินีแม่ของเจ้าชายในทันที เมื่อท้องฟ้าสีแดงได้แผ่ควันไฟมังกรได้พวยพุ่ง เสียงเคาะประตูเรือของแม่เลี้ยงกับน้องสาวก็ดังขึ้น น้องสาวคิดว่าองค์หญิงคงกลับมาแล้ว แท้จริงแล้วคือเหล่าทหารของราชินีแม่ของเจ้าชายนั่นเองกำลังบุกเข้ามาจับตัวของน้องสาวพรากจากอกแม่เลี้ยงอย่างไร้พิธีรีตองใดๆ รุ่งเช้า แสงไฟจากมังกรได้สงบลง เจ้าหญิงได้ออกจากที่หลบซ่อนอย่างโล่งใจ คิดว่าเรื่องร้ายได้จบสิ้นแล้ว ระหว่างเดินทางก็ได้พบเข้ากับแม่เลี้ยงที่ควบม้ามาอย่างทุลักทุเลเพราะบาดเจ็บจากเหล่าทหารจากการปกป้องน้องสาวที่ถูกลักพาตัวไป เมื่อทั้งสองได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กันฟังแล้ว เจ้าหญิงก็ได้รีบควบม้ากลับไปช่วยน้องสาวที่ถ้ำยังจุดบูชาอีกครั้ง ด้านฝั่งราชินีก็กำลังทำพิธีอย่างเร่งรัดท่ามกลางความไม่เห็นด้วยของเจ้าชายที่คัดค้าน เพราะน้องสาวของเจ้าหญิงนั้นยังคงเป็นเด็ก แต่ราชินีนั้นไม่ฟังความ ก่อนจะรีบผสมสายเลือดผ่านฝ่ามืออย่างลวกๆแล้วโยนเครื่องสังเวยเหมือนกับที่เจ้าหญิงเคยถูกกระทำอีกครั้ง เมื่อเจ้าหญิงมาถึงก็พบว่าพิธีการนั้นได้เสร็จสิ้นลงแล้ว จึงตะโกนชื่อน้องสาว โชคดีที่กลอเรียน้องสาว กรีดร้องอยู่ด้านล่างพอดี เจ้าหญิงจึงรีบปลดเชือกข้างราวสะพานแล้วไต่ลงไปช่วย แล้วเริ่มตามหากลอเรียน้องสาวอีกครั้ง ทุกอย่างเริ่มต้นยังจุดเดิม เพิ่มเติมคือประสบการณ์ที่สั่งสม การตัดเส้นผมให้สั้น วางแผนจากพื้นที่อย่างเข้าใจ ก่อนจะเดินเก็บเศษเกราะมาทำกับดัก ตั้งเวลารอจังหวะที่เหมาะสมเมื่อถึงเวลา ด้านฝั่งมังกรยังคงจมอยู่กับความแค้นที่เสียลูกสาวทั้ง3ตัวไปกำลังรอคอยจัดการการมาของเจ้าหญิงเอโลดี้ที่กำลังจะมาถึงเพื่อช่วยกลอเรียน้องสาว เมื่อกับดักทำงาน เสียงโลหะก็ตกกังวานดังไปทั่วถ้ำ มังกรได้ยินเสียงจึงทิ้งตัวประกันเอาไว้ก่อนจะมุ่งหน้าไปแก้แค้นอย่างไร้ความกังวล เพื่อลูกๆทุกตัวของเธอนั่นเอง ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เจ้าหญิงฉวยโอกาสที่มังกรเผลอไปชิงตัวกรอเรียน้องสาวไว้ ส่วนมังกรถูกหลอกอีกครั้ง แต่มังกรกลับมาเร็วเกินไป จึงต้องพาน้องสาวไปหลบซ่อนซะก่อนเมื่อมังกรบินกลับมาก็พบกับความว่างเปล่าแล้วเจ้าหญิงออกมาแสดงตัวอย่างกล้าหาญพร้อมกับดาบของพระราชาผู้เป็นพ่ออยู่ในมือเจ้าหญิงพยายามบอกมังกรว่าเธอและพ่อนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่มังกรนั้นไม่เชื่อก่อนจะพ่นไฟใส่เจ้าหญิงแล้วก็โดนดาบทิ่มส่วนเจ้าหญิงก็ร่วงลงน้ำในบ่อของถ้ำดับไฟทันน้องสาววิ่งไปหยิบดาบโยนให้อีกครั้งแต่มังกรไวกว่าจึงถูกล็อกด้วยกรงเล็บเจ้าหญิงจึงล้วงแท่นดามอกที่ฝนเอาไว้จิ้มไปที่มังกรหนึ่งทีจนดีดหนีจังหวะเหมาะดาบนั้นอยู่ใกล้มือพอดีแม้จะสาหัสทั้งสองเผชิญหน้ากันแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน ก่อนจะพุ่งใส่กันจนดาบนั้นทิ่มไปที่ใต้คอของมังกร พร้อมกับบอกมังกรว่า นางนั้นไม่ใช่สายเลือดเดียวกันกับเจ้าชายจากนั้นด้านซ้ายของมังกรก็ตบเจ้าหญิงพร้อมกับเถียงกลับว่าข้าได้กินเลือดจากตัวเจ้าก่อนจะจับเจ้าหญิงไว้ในกำมือเจ้าหญิงฮึดสู้หักดาบเสียบจิ้มลงไปที่มือของมังกรที่กำอยู่ สร้างความเจ็บปวดจนต้องสลัดเจ้าหญิงออกความเสียหายเกิดขึ้นด้วยกันทั้งสองฝ่ายจนเจ้าหญิงต้องค่อยๆเดินไปตั้งหลักและมีมังกรที่บาดเจ็บตามมาคอยซ้ำระหว่างที่กำลังเดินหาจุดจะต่อสู้อยู่นั้นเจ้าหญิงสังเกตเห็นฝุ่นจากลมที่มังกรขยับปีกเมื่อมังกรใกล้เข้ามาเจ้าหญิงจึงไปยืนหยุดอยู่ที่เสาต้นนั้นอย่างมาดมั่นมังกรนั้นมองว่าเจ้าหญิงกำลังยอมรับในชะตากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นจากฝีมือมังกรแน่ๆแต่เจ้าหญิงเอโรดี้บอกว่าไม่ก่อนจะบอกว่าเธอมีกองทัพมากับเธอด้วยพร้อมกับสายตาที่แข็งกร้าวนั่นคือเหล่าสตรีผู้บริสุทธิ์ ที่ต้องมาทิ้งชีวิตเพราะน้ำมือของมังกรที่ยึดติดกับความแค้นอย่างไม่ลืมหูลืมตานั่นเองมังกรไม่เห็นด้วยว่าเหล่าคนตายกับเจ้าหญิงนั้นไร้มลทินเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนจะถูกท้าทายให้จัดการเผาเธอได้ในทันทีมังกรได้ยินแบบนั้นจึงสนองคืนยืนพ่นไฟให้แต่แล้วทุกอย่างก็จบลง การพ่นไฟนั้นย้อนคืนไปยังเจ้ามังกรแค้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก่อนจะนอนแน่นิ่งหมดสภาพต่อหน้าเจ้าหญิงอย่างไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนเจ้าหญิงหยิบดาบเข้าไปหามังกรที่สิ้นฤทธิ์ก่อนจะโชว์บาดแผลที่ราชินีแม่ของเจ้าชายทำเครื่องหมายเอาไว้ก่อนสังเวยให้กับมังกรพร้อมกับบอกเหตุผลที่ฝั่งเจ้าชายนั้นจะประกบแผลให้ปนเปื้อนกับเลือดของเจ้าหญิงผู้ถูกเลือกทุกๆเมืองก่อนจะโยนลงมาบูชานั่นเองทำให้มังกรนั้นได้กลิ่นและคิดว่าเหล่าเจ้าหญิงผู้บริสุทธิ์คือเผ่าพันธุ์เดียวกันกับเหล่าเจ้าชายเมื่อมังกรรับรู้แล้วจึงบอกกับเจ้าหญิงว่าถ้าอย่างนั้นก็จงสังหารมังกรซะ แต่เจ้าหญิงบอกว่าเธอเบื่อที่จะต้องทำตามคำสั่งก่อนจะหันไปหยิบเหล่าหนอนแสงสีฟ้ามารักษาให้อย่างจริงใจและไม่กลัวว่ามังกรนั้นจะลุกขึ้นมาทำร้ายเธออีกครั้งด้านในเมืองฝั่งราชินีกับเจ้าชายยังคงจัดพิธีอภิเษกสมรสเหมือนไม่มีเหตุร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นเจ้าหญิงเอโรดี้จึงปรากฏตัวแบบเซอร์ๆเพื่อหักหน้าเหล่ากษัตริย์อย่างไม่แยแส เจ้าชายนั้นละอายใจและพยายามชี้แจงถึงความยากลำบากใจจนราชินีนั้นไม่ปลื้ม แต่ก็ไม่สามารถหยุดเจ้าหญิงเอโรดี้ให้หยุดเดินไปแจ้งความจริงกับเจ้าหญิงที่กำลังตกเป็นเหยื่ออีกคนให้รีบกลับบ้านได้แม้ราชินีจะพูดทัดทานแต่เจ้าหญิงเอโรดี้ได้แจ้งประกาศให้ชาวเมืองจงรีบหนีไปความจริงบนใบหน้านั้นกลับไม่ทำให้ทุกคนยอมเชื่อหรือรีบทำตามที่บอก จนราชินีเดินมาพูดเหยียดหยามว่าเหตุใดต้องฟังคำสั่งคนชั้นต่ำเช่นเจ้า เจ้าหญิงแสยะยิ้มและตอบไปว่าไม่ใช่ข้าหรอกที่ท่านควรจะกลัว แต่นี่คือตอนจบของพวกท่าน จากนั้นมังกรก็ปรากฏตัวขึ้น ส่งเสียงคำรามจนชาวเมืองและขุนนางต้องวิ่งหนี เว้นแต่เจ้าชายและราชาราชินีที่ยังคงยืนนิ่งอึ้งอยู่จนตัวเย็น ก่อนจะถูกมังกรบรรเลงเพลิงจนมอดไหม้ ไปทั่วทั้งบริเวณ แล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวสุดคลาสสิกระหว่างความรักความแค้นและความกล้าหาญของเจ้าหญิงและมังกร หากใครชอบการสปอยในครั้งนี้ ฝากกดนิ้วโป้งใหญ่ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปในครั้งต่อไปไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สายันสวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครับ